ทุกคนกระแสตีกลับจากทุกคนดูสิ นี่น้องต้นข้าวงานเข้ารัวๆงานก็เข้าอยู่แล้วไม่ได้เป็นเพราะดราม่าที่มีการล้อเลียนเลียนแบบเนาะส่วนอีนักร้องแก้มหมีอะล่าสุดนะมันมีประเด็นด้วยแหละนางมาโพสต์บอกว่านางจะไปโชว์ตัวที่แถวศรีสะเกษกาฬสินธุ์อะไรของนางอะไปแบบงานร้านวัสดุก่อสร้างอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะร้องเพลงลงมาจากเครื่องบินเลย นี่นะ ในฐานะที่แบบว่าไม่ใช่เป็นคนตอแหลนะก็อยากจะบอกว่า มึงจะทำอะไรก็ทำไปค่ะ นะเพราะตอนนี้คนก็เกลียดมึงค่อนเมืองแล้วมึงรู้ตัวบ้างปะ แม้ทำเป็นแซะจะร้องจากเครื่องบินกูจะดูซิมึงจะทำได้แค่ไหนมึงจะล้อเลียนน้องต้นข้าวไปถึงไหนเนาะ จิตหรือเปล่าแม้ เป็นผู้ชายก็ยังไม่เลิกไม่เว้นเนาะกับผู้หญิงก็ยังจะเป็นประดงประเด็นยังจะพูดแซะไม่ไม่พ้นเนาะ แต่อย่าไปสนใจเลยค่ะ นะฮะนางบอกว่านางเป็นแนวแบบว่าลงชื่อว่านางเป็นราชารถทัวร์ไปแล้วรถทัวร์ลงภูมิใจนักหรอ หืมคนไปด่ากันอย่างเงี้ย ไม่อายไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรออู้ตาดูนกสิทุกคนนกบินเมื่อกี้นกบินนู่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 น นกบินเห็นไหม อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะแต่บอกตรงๆว่าเกลียดไม่ชอบคนแบบนี้ ไม่จบไม่สิ้นเหมือนละลานหาเรื่องอ่ะ อยากดังก็ให้มันดังในทางที่ดีอย่ามาดังเพราะแบบเดี๋ยวเขาจะหาว่ามึงอะเกาะกระแสน้องต้นข้าว เนาะมึงจะไปร้องเพลงที่ไหนก็ไปเหอะไม่ต้องมาโพสต์แหมจะร้องเพลงลงจากเครื่องบินเห็นน้องน้องเขาเลียนแบบน้องใช่ไหมลงจากรถต้งรถตู้มึงจะลงจากเครื่องบินมึงลงมาเลยนะกูจะคอยดูมึงนะว่ามึงจะลงมาท่าไหนนะโอเคป่ะทีนี้มาดูนี้ดีกว่าอย่าไปสนใจอย่าไปให้ค่าหาเกลียดมันหา นะดูหน้ามันยิ่งเกลียดยิ่งเห็นเนาะดังในทางที่ดีมึงจะดีกว่านะอย่ามาดังเพราะว่ามีทะเลาะมีปัญหาดราม่ากับเรื่องกับผู้หญิงซึ่งเป็นรุ่นน้องด้วยโอ้ ตกลงค่ายมึงนี่เขาดูแลมึงยังไงกันวะ ขาดความรักเหรอ กูว่าไม่นานแล้วมั้งมีแต่คนด่าตอนเนี้ยคนรักมึงอะมันมีนะมีคนรักมีคนเกลียดแต่มึงอะต้องแบบอย่ามาทำตัวให้คนเกลียดขึ้นเกลียดขึ้นทุกวันดูน้องต้นข้าวสิเห็นไหมไม่มีทำอะไรเขาได้เขาไม่เคยออกมาตอบโต้อะไรพวกมึง นะมีแต่ให้แบบเออยิ้มสู้ เดี๋ยวมาดูเม้นต์เนี่ยนะพอกระแสตีกลับใช่ไหมเนี่ยปังกว่าเดิมจริงๆน้องเขาก็ปังอยู่แล้วมีปังกว่าเดิมก็ดีไปอีกนะฮะทุกคนมีเม้นต์บอกว่าต้องให้เครดิต ไอ้คนที่มาถล่มน้องนะระฆังยิ่งตียิ่งดังจริงๆจาก คนที่ไม่รู้จักกัน ไม่รู้จักก็เริ่มมีคนอ๋อตักคือมันมีบางคนไม่รู้จักไง ใช่ไหมยิ่งดังเข้าไปอีกจากเดิมที่ดังเฉพาะกลุ่มของเยอะแยะอยู่แล้วอ่ะเนาะครับก็ยิ่งดังไปอีก อ่าอ่านเองได้เลยทุกคนดูสิ เห็นไหมเออ อันนี้ก็บอกว่านักร้องหญิงอาชีพยังสู้ลูกต้นข้าวพ่อไม่ได้เลยนะ พ่อเชียร์ลูกเห็นไหม เขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแบบเนี้ยเขาก็ต้องแบบแบบชื่นชมไงนี่เขาเรียกว่าชื่นชมแต่รับไม่ได้อีกเขาไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใครจะเปรียบเทียบมึงก็ต้องทำใจ ว่าเขาเปรียบเทียบด้วยใจของเขาเออเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะไป ด้อยค่าใครเลยเข้าใจไหมเพราะน้องต้นข้าวเสียงดีจริงนะครับอืมก็ว่ากันไปอยู่แบบนี้แหละต้นข้าวดีแล้วไม่ต้องไปสังกัดกับค่ายไหนจะไปเหรออนาคตน่ะยังจะไปอีกเหรอ เนาะยิ่งมีนักร้องแก้มหมีแบบนั้นน่ะจะไปอยู่ในสังคมแบบนั้นเหรอบางทีมันก็นี่ไม่ใช่ด้อยค่านะแต่ดูแล้วแบบมันไม่เหมือนสมัยก่อนไง ศิลปินดารายิ่งใหญ่สมัยก่อนเป็นที่รักของคนไทยทุกคนไม่ใช่มาสร้างความแตกแยกทะเลาะกันเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่ถูกกันแล้วมึงจะไปอยู่ค่ายเดียวกันน้องต้นข้าวก็คงไม่จำเป็นหรอก ถูกไหมจ้างครูเพลงเก่งๆแต่งเพลงให้เดี๋ยวนี้เขามีเงินเขาสามารถสร้างค่ายกันเองเห็นไหมเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเห็นไหม เขาก็แต่งเพลงกันเองทั้งนั้นนะสมัยเนี้ยไม่แต่งเองก็จ้างซื้อเพลงมาร้องเอง ถูกไหมร้องเพลงเพราะซะอย่างทุกคนอืม นี่ไง เห็นไหม แต่งเองกับครูนิวก็ได้อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ไม่ต้องมีค่ายดังก็ยังได้ค่ะ อยู่ได้ทุกคนยุคนี้และยุคสมัยใหม่แล้วจ้ะ คืนนี้น้องได้แสดงออกดีมากๆไพเราะทุกเพลงทุกงานอยู่แล้วน้องร้องดีจ้ะและมีความเป็นตัวเองธรรมชาติไม่ต้องมาพิธีรีตรองเข้าถึงยากอย่างนั้นก็ไม่ไหวนะฮะอันนี้เข้าถึงง่ายจ้ะ เออแล้วตรงทุกวันนี้น้องยังถ่ายรูปหลังเลิกงานได้ง่ายขึ้นไหมเมื่อก่อนเข้าแถวยาวเป็นร้อยเลยนะ กว่าจะกลับบ้านได้ต้องถ่ายรูปทีละคนทีละคนหลังๆเราไม่รู้เนาะ เสียงดีมากค่ะครูสลามองไม่เห็นร้องเพลงร้องเพราะกว่าคนโตที่ครูเลือกอีกเอออันนี้ก็เป็นความเห็นนะไม่ได้ว่าใครนะก็อาจจะไม่หรอกไม่ได้ครูสลามองไม่เห็นวันที่น้องหลุดแชมป์มาจำได้ไหม น้องร้องพลาดจริงๆทุกคน ใช่ไหมครับถ้าน้องร้องไม่พลาดป่านนี้ก็คงเป็นร้อยสมัยได้แล้วเนาะ ดวงคนจะดังอะไรก็รั้งไว้ไม่อยู่ สู้ๆนะน้องต้นข้าวป้าให้กำลังใจ มีเสน่ห์เสียงบางคนนั้นเมนเมื่อกี้บอกว่ามีเสียงมีเสน่ห์ น้องต้นข้าวเก่งมากค่ะสุดยอดเห็นไหมมีแต่คอมเมนต์บวกๆอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่ toxic แบบอีพวก นะครับเออ เอฟ ซี ของบางคน นะครับเราก็ไม่รู้เนาะพอเวลามีคนมาแซะน้องดราม่าเปรียบเทียบอย่างเงี้ยมันก็จะรับกันไม่ได้ นะฮะยินดีที่ใช้ความสามารถจนมีชื่อเสียงถูกต้องข้อควรระวังคนรอบข้างที่ไม่หวังดีอ่ารอบข้างบางทีมันไม่ได้รอบข้างอะสิ มันเป็นแบบรอบนอกไปอีกทุกคนไม่รู้ใครแต่โดนเหมาว่าเป็น เอฟ ซี อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเห็นไหมมันมันก็ยังไม่มันก็ยังบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าวอยู่ดี นะครับ เวลามีการไปเปรียบเทียบหรือไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันรับกันไม่ได้ฮะ โดยเฉพาะนักร้องแก้มหมีนะ นะครับ มันก็ยังรับไม่ได้หรอกสีหน้าท่าทางมันน่ะ นะฮะ และความประพฤติของน้องต่อเนื่องอายุยังน้อยเรื่องเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครอ๋อโอเคที่เตือน อันนี้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีฮะเตือน ดังยิ่งกว่าจุดพลุนะลูกทำให้ดีที่สุดจ้าเก่งมากจ้า ดารยาสุขภาพก็สำคัญสุดๆ ให้กำลังใจทุกวันนะฮะเอ่อมีบางคนก็เม้นน่ารัก ธรรมะย่อมชนะอธรรมคนดีมี ผีคุ้มอ่าอ่านเองได้เลยทุกคน ชอบครับไม่ต้องอธิบายอาคนเราชอบเสียงน้องก็คุณภาพ ฟังแล้วไม่เบื่อไงทุกคน ฐานแฟนคลับแน่นมาก ยากที่ใครจะสั่นคลอนพลังนี้ ไม่มีลดมีแต่จะเพิ่มขึ้นอุ๊ยเลิศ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  นะครับทุกคน ความสามารถล้วนๆไปให้ไกลสุดเลยนะน้องหนู สุดยอดดาวดวงใหม่ในเมืองใช่ ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเข้าค่ายแบบ เข้าค่ายมีข้อจำกัดเยอะแบ่งผลประโยชน์กัน หกสิบสี่สิบ อะไรประมาณนี้นะบางทีนะ ต้องมีทีมงาน นู่นนี่นั่นดูแลรักษาภาพพจน์อะไรก็ว่าไป มีทีม พี อาร์ ออกรายการกันอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงี้ห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้ก็มีนะ งั้นแบบนี้สบายใจดีทุกคน สุดยอดมากๆ น้องต้นข้าวอยากให้กำลังใจกันไป รักษาตัวให้ดีๆนะฮะ โอเค เนี่ยทุกคนเป็นน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แข่งเรือแข่งได้แข่งวาสนาแข่งไม่ได้เขาบอก นี่ไงมีเม้นบอกมา นี่ ยิ่งแซะมากเท่าไหร่นั่นแหละ คือการตลาด ที่ไม่ต้องลงทุนอ๋อบางคนเห็นไหมยิ่งยุคนี้ยิ่งมีข่าวไม่ดีลบๆเนาะ คนยิ่งให้ความสนใจแต่น้องต้นข้าวนี่ไม่ได้ลบเพราะน้องนะน้องไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เออเราก็ไม่รู้ว่าใครหวังดีหวังร้ายมาแซะมาเม้นเปรียบเทียบให้คนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งดังก็ไปใหญ่เลยทุกคนแล้วก็มีการล้อเลียนเลียนแบบสารพัด ยิ่งแซะยิ่งดังงานมารัวๆจ้ะ อ่าอันนี้ก็เป็น ความเห็นเม้นนะครับ อันนี้บอกว่าลูกสาวของพ่อแม่เสมอต้นเสมอปลายไว้นะลูกห้ามโป๊เห็นไหมเขาก็ห่วงไง เป็นห่วงแล้วก็ห้ามโป๊ห้ามเซ็กซี่เพราะสมัยนี้พอไปอยู่ค่ายดังๆบางทีเขาก็ให้บังคับให้แต่งโชว์ไหล่โชว์โชว์ไหปลาร้าอะไรประมาณนี้น้องต้นข้าวคือนางฟ้าที่ให้ความสุขกับประชาชนค่ะใครคิดไม่ดีกับน้องก็ช่างเขา ทองก็คือทองเห็นไหม เม้นดีๆทั้งนั้นน้องต้นข้าวเก่งมากเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์อยู่หน้าเวทีน้องยิ่งชวนให้น่าสนใจน้องร้องเล่นรับมุกได้เออใช่ถูกต้องสุดยอด โอเคเนาะงั้นเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะ ดูทีวิวสวยอากาศดีมากเลยทุกคน นะครับเลิศ นะฮะก็เอามาลงให้ชมกันเพลินๆไปพลางๆจากทุกคน เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าคืนนี้น้องไปร้องเพลงที่ไหนจ้ะทุกคนเม้นต์มาได้นะ ไว้เจอกันครับใน อี พี หน้าครับ